ที่วัดศิริพงษ์ธรรมนิมิต วัชรพลค่ะ ได้จัดรถพุ่มพวงเพื่อประชาเพื่อปวงประชานะคะ จากศรัทธาประชาชนค่ะ แจกผักสดและอาหารแห้งนะคะ ให้กับชาวบ้านที่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน และประสบปัญหาในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ พระพรชัย พรชวาทีค่ะ วัดศิริพงษ์ธรรมนิมิต ได้เล่าให้ฟังถึงจุดเริ่มต้นของโครงการนี้ว่า ท่านไปเจอข่าวคนกักตัวอยู่ที่บ้าน และคิดว่าเขาเหล่านั้นจะออกไปหาอาหารอย่างไร จึงได้ขออนุญาตเจ้าอาวาสจัดทำโครงการตัวนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นการช่วยเหลือคนเหล่านั้นในยามที่สถานการณ์ค่อนข้างยากลำบากแบบนี้ โดยของที่นำไปบริจาคนะคะ จะเป็นพวกของแห้ง ผักสด และของที่จำเป็นค่ะ ซึ่งทางญาติโยมที่ได้รับรู้ข่าวก็ได้นำมาบริจาคให้นะคะ โดยทางวัดจะไม่ขอรับเป็นปัจจัยค่ะ เพื่อหวังให้ผู้ที่นำของมาบริจาคเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการคัดอาหารด้วยตัวเองนะคะ เพราะถ้าเลือกของด้วยตัวเองก็จะคัดเลือกแต่สิ่งที่ดีๆ เพื่อให้ พระค่ะท่านจะเป็นสะพานบุญไปมอบให้แก่ชาวบ้านอีกทางหนึ่งนะคะ โดยของที่นำไปแจกให้กับประชาชน พระลูกวัดศิริพงษ์ธรรมนิมิต จะได้ช่วยกันคัดแยกแบ่งเป็นถุงนะคะ แล้วก็เอาไปแขวนบนรถสามล้อเหมือนเป็นรถพุ่มพวง เมื่อไปถึงชุมชนค่ะ ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนที่อยู่บริเวณนั้น ค่อยๆออกมารับของทีละคนสองคนนะคะ แล้วก็แจ้งให้กับ ทางพระว่าต้องการอะไรนะคะ ก็บอกได้เลยค่ะ แล้วก็ทางพระท่านก็จะหยิบให้เพื่อลดความแออัดนะคะ ซึ่งจะแจกเป็นสองช่วงเวลาค่ะ นั่นก็คือช่วงเช้านะคะ แล้วก็ช่วงเย็น ซึ่งในการออกไปแจกอาหารให้กับชาวบ้านในแต่ละครั้งค่ะ พระครูสุนทรกิจจารักษ์ เจ้าอาวาสท่านก็จะให้กำลังใจแล้วก็ให้พรในการลงพื้นที่นะคะ พร้อมทั้งให้ข้อคิดแก่พระลูกวัดทุกคน ให้เอาความเป็นพระไว้ที่วัด แต่เวลาออกไปช่วยชาวบ้าน ให้เอาความเป็นมนุษย์ออกไปช่วยเพื่อนมนุษย์นะคะ ซึ่งแม้พระจะมีข้อจำกัดต่างๆในการลงพื้นที่ค่ะ แต่อยากให้ถือที่เจตนาเป็นสำคัญค่ะ